ใครชอบกินเมนูราดหน้าทะเลบ้างจ้า วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรกันแล้วค่ะ เป็นสูตรราดหน้าที่ทำทานง่ายๆได้ที่บ้าน ใส่หมึกและกุ้งสดๆกรอบๆเคี้ยวเพลิน ถึงแม้ว่าช่วงนี้โควิดจะระบาดน้อยลงแล้ว แต่เจ๊หมูก็ไม่ไว้ใจนะจ๊ะ อะไรที่ทำทานได้ที่บ้านเจ๊หมูก็แนะนำนะ สูตรนี้เจ๊หมูเปลี่ยนจากเส้นใหญ่เป็นเส้นมาม่า นุ่มหนึบหนับเคี้ยวเพลินๆ น้ำราดหน้าก็เหนียวข้นกำลังดีไม่รอช้าเราไปจดวัตถุดิบแล้วเข้าครัวกันเลย เตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะ หมึกจ้ะ ได้มาแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นหั่นส่วนหัวออก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำได้เลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาเตรียมทำราดหน้ากันเลยจ้ะ ตั้งหม้อเทน้ำมันลงไปเล็กน้อย จากนั้นใส่กระเทียมบุบ ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมนะจ๊ะ เมื่อกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยเต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว น้ำตาล คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อละลายเข้ากันดีใส่เห็ดหอม หมึกจ้ะ กุ้ง คนส่วนผสมให้สุกได้เลย เมื่อเริ่มสุกดีแล้วใส่ข้าวโพดอ่อน ผักคะน้า คนส่วนผสมให้ผักต่างๆนิ่มนะจ๊ะ เมื่อผักต่างๆเริ่มนิ่มดีแล้วเทแป้งผสมน้ำลงไปเลยจ้ะ ระหว่างเทคนไปด้วยนะคะ เพื่อให้ได้น้ำราดหน้าที่ข้นกำลังดีนั่นเอง เท่านี้ก็เรียบร้อยเสร็จแล้วจ้ะ ง่ายมาก นำไปพักไว้ก่อนนะ มาต่อที่เส้นมาม่า ตั้งหม้อใส่น้ำรอให้ร้อน เมื่อน้ำร้อนดีแล้วนำมาม่าใส่ตะแกรงลงลวกเลยจ้ะ คนไปเรื่อยๆจนเส้นเริ่มนิ่มนะคะ ไม่ต้องให้นิ่มมากนะจ๊ะ เดี๋ยวนำไปใส่ราดหน้าจะเละจนเกินไป เมื่อได้ที่แล้วไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย นี่จ้าเจ๊หมูก็จะราดน้ำราดหน้าที่ทำไว้ลงไปแบบนี้ฉ่ำมากทุกคน เท่านี้ก็พร้อมทานกับเมนูมาม่าราดหน้าทะเล ทั้งกุ้งทั้งหมึกทำเองมันได้ชิ้นใหญ่ฟินแบบนี้นี่เองจ้ะ เวลากินอย่าลืมใส่พริกแซ่บๆปรุงให้เผ็ดสักเล็กหน่อยด้วยนะจ๊ะ รับรองว่าอร่อยกันทั้งบ้านแน่นอน จดสูตรแล้วทำตามเจ๊หมูได้เลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊บยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ